วิธีผูกบัตรแรบบิทกับแรบบิท LINE Pay ในแอป LINE เพื่อลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สำหรับท่านที่ต้องการลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยใช้บัตรแรบบิท บัตรแรบบิทที่ใช้ลงทะเบียนจะต้องผูกกับ Line Pay หรือ Rabbit Wallet เท่านั้น ไม่สามารถใช้บัตรเติมเงินตามสถานีอย่างเดียวได้ เพราะต้องเป็นบัตรที่รองรับระบบ เอ บี ที จึงจะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ท่านสามารถดูคลิปวิธีผูกบัตรแรบบิทกับบัญชี Rabbit Wallet ในแอป My Rabbit ได้จากลิงก์ใต้คลิป มาดูคลิปวิธีผูกบัตรแรบบิทกับ Rabbit LINE Pay ในแอป LINE เพื่อลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีผูกบัตรแรบบิทกับ Line Pay ในแอป LINE เริ่มต้นให้เปิดแอปพลิเคชัน LINE เลือกเมนู Wallet เลือกเมนู Rabbit Line Pay เลือกเมนู บี ที เอส เลือกลงทะเบียนบัตรแรบบิท กรอกหมายเลขบัตรแรบบิท จากนั้นกดต่อไป เลือกช่องทางการชำระเงิน จากนั้นกดต่อไป ให้ติดต่อที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารเพื่อเปิดใช้บริการ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีผูกบัตรแรบบิทกับ Line Pay ในแอป LINE เพื่อลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สำหรับบัตรแรบบิทที่ใช้ลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ต้องมีฟังก์ชัน เอ บี ที ด้วยการผูกบัตรแรบบิทกับ Rabbit Wallet หรือ Line Pay อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยท่านสามารถดูคลิปวิธีลงทะเบียนผูกบัตรรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายบนแอปทางรัฐได้จากลิงก์ใต้คลิป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ